มาพี่น้องมาตัดขาเห็ดมาซ่อมเห็ดนำกันค่ะ นี่คือเยอะมากนะ <laughs> ได้หลายอยู่ปีนี้ สวยๆ เดี๋ยวจะ ตาก มันสิเฮ็ดตากเด้อพี่น้อง นี่โอ้โห สวยอยู่นะ จะทำตากนะคะ บ่รู้หรอกนะ ว่าจะมีคนอยากดูด้วยไหม เพราะเป็นเห็ด ตระกูลเห็ดดินนะคะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งขาไม่ใช่เห็ดผึ้งขาลาย ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน ก็ไม่รู้ทุกคนจะอยากดูด้วยไหม Okay, I'm gonna dehydrate. จะตากแห้งนี่บ่ต้องล้างนะคะ เพราะว่า เวลาที่เขาแห้งแล้ว เวลาที่เขาแห้ง พวกเศษใบไม้เศษอะไรเดี๋ยวเขาจะร่วงค่ะ ที่สำคัญก่อนที่เราสิกินเราก็ไปแช่น้ำล้างขยำขยำดีๆก่อน ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันแห้งแล้วเนาะเอาไปแช่น้ำเราก็ขยำได้แบบเต็มที่อ่ะ ต้องย่านมันแตกมันหยัง นี้จะ ตากแห้งนะคะ ปีนี้เยอะจริงๆ ยิ่งสีเขียวนี่แบบ ยกให้นางเลยค่ะปีนี้ แต่จริงๆจะว่าไปปีที่แล้วก็หลายอยู่นะ เพราะว่าปีที่แล้วเห็ดหลายอย่างมันออกเนาะยิ่งเห็ดเผิ่งหวาน ก็ออกหลาย แต่ปีนี้นะคะผึ้งหวานยังแบบโอ้ย ได้กินนิดๆหน่อยๆพี่น้องปีนี้เพราะว่าเน่าเน่าอีหลีขนาดเพิ่งเห็ดเผิ่งเนยฝนนะโพนที่ฝนเคยไปจอบนะไปเก็บนะปีที่แล้วที่แบบเยอะๆนะพี่น้องเขาโดนฝนตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วคุณนะ แบบว่า ขึ้นลาเขากำลังโผล่น้อยๆนะขึ้นลาหมดเลย ฝนไปส่องอีกฝนเห็นเป็นลาหมดแล้วเป็นลาเกาะกันเป็นก้อน ดูพี่น้อง แบบน่ารักมาก ผ่าครึ่งเอาเข้าเครื่อง dehydrate นะคะ เพราะว่านะปีนี้น่าจะดีหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่ไปเก็บมื้อนี้ค่ะ ฝนบ่ตกค่ะก็โอเค เห็ดบ่เปียกฝน ใช้ได้ ทุกปีเนาะ ไปเก็บเห็ดเนาะเห็ดออกหลายแต่ว่าฝนก็ตกตกหยุดหยุดให้เฮาอยู่นะช่วงที่ผ่านมานี่คือแบบตกแบบว่ากระหน่ำแบบ แต่ปกติก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ฝนตกนะจะว่าไป พอสังเกตคลิปตัวเองไปเก็บเห็ดก็จะเป็นแบบคลิป ส่วนใหญ่ก็จะ เปียกๆป่าเปียกๆเนาะพี่น้องแต่ว่า คือว่าล่ะเขาตกตกหยุดหยุดน่ะ แต่ปีนี้คือแบบว่าเป็นครั้งแรกที่แบบรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมานี่ตกติดกันเกินน่ะ ช่วงเห็ดกำลังออกนะ เสียดายมาก แต่ก็ ดีใจนะที่ยังพอได้เก็บอะ ดีใจที่แบบพี่ไหมพาไปแต่รู้ตนแกคือกันเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดงานหลาย ยังอุตส่าห์พาไป อันนี้จะเหนียวหน่อย ลอกดีกว่า ว้าว สวยงามทุกคนดู สวยมาก สีเหลือง เห็ดน้ำหมากกะหลายเด้อแต่ว่าฝนเก็บมานิดๆหน่อยๆค่ะ ออกหลายขนาดเลยที่เก่าเวลาเดิมนั่นแหละออกหลายหลาย แต่ว่าฝนเก็บเห็ดพวกนี้ มันเต็มหั้นนะพี่น้องฝนเก็บเห็ดพวกนี้แล้วฝนก็เลยบ่ได้เก็บเห็ดไอ้น้ำหมากพอปานใดแต่ว่าเขาก็ขึ้นแบบหลายคือปีที่แล้วเลยแหละเห็ดน้ำหมากนะแต่ฝนบ่ค่อย <coughs> เห็ดน้ำหมากสีแดงเนี่ยฝนบ่ค่อยอยากเก็บเฮ็ดคลิปพี่น้องเพราะว่าฝนเจอคำถามเยอะมากฝนก็เลย ถ้าเก็บก็บ่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งดอก มีหนอนนิดหน่อย ดอกใหญ่นะคะ ยิ่งโอ้โห อันนี้ทุกคนเห็ดอันนี้สิแบบใหญ่ใหญ่เนี่ยค่ะ สวยมากอันเนี้ยสีเหลืองนี่สีเขียวสวยๆสิ <laughs> นี่ ดู สวยเนาะเออ สวยงาม เห็ดนี่เขามีความสวยนะ มีสีสันสวยงาม แต่ว่าไอ้ <laughs> คำพี่ไม้อะเออฝนกับแม่แกนะ พูดถึงเห็ดมันสวยยังสันสิ มันสวยยังไงเพิ่นถามพวกฝน เห็ดก็คือเห็ด <laughs> ดูยังไงว่าสวยเพิ่นว่าผัวก็ดี ฝนกับแม่ก็เลยหยิบเห็ดขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งนี่ไงมันจะมีสีสันสวยไหมล่ะ ผู้ชายเนาะบ่ค่อยรู้เรื่องความสวยความงามของเห็ด แม้แต่ท้องฟ้าที่เรามองว่าสวย เพิ่นก็ยังบ่สวยนำเฮาเนาะโอ้เห็ดอันนี้ดูสิหนอนกินแล้วบ่พี่น้องแต่หนอนไม่อยู่แล้วนะคะหนอนไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นโตอีหยังคือเป็นปีกนั่นนะพี่น้องบ่แม่นหนอนนะเป็นตัวแบบมีปีกอ่ะมันกินแล้วมันก็บินหนีกลิ่นหอมดี สีเหลืองสีเขียวเวลาลวกออกมาสีเขาก็คล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้อง เขาบ่ได้มีสีเด้ <laughs> ลวกออกมาสีเขาก็หายเหมือนกลมกลืนไปด้วยกัน ดอกสวยมาก แซ่บด้วยเห็ดพวกนี้ เห็ดอันนี้เวลาเพิ่นบานนะฝนไม่รู้ฝนมีความรู้สึกฝนชอบเวลาเขาบาน หอมดี สวยตันๆ ไม่มียางนะคะ ถ้าเห็ดสีเหลืองมียางก็ระวัง เราไม่รู้กินได้หรือเปล่า แต่พวกนี้ไม่มียางนะคะ โอเคนะคะทุกคน พอแล้วเนาะพี่น้อง ฝนเฮ็ดให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าคลิปจะยาวไปนะคะ เพราะฝนคิดว่า <laughs> เผื่อไม่มี บางคนก็บ่ได้สนใจเห็ดอันนี้ บ่คือมันไม่เหมือนเห็ดผึ้งหวานเนาะ บ่มันคือเห็ดผึ้งหวานนะพี่น้อง มันก็ไม่อยากทำยาว เสียดายคลิปเหมือนกัน เสียดายเวลาที่ตัดต่อ โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ บาย นี่ค่ะทุกคน จะอบนะคะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสั้นพี่น้อง ได้ห้าสั้น <laughs> โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะตากแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอบแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอเวลาแห้งก็จะได้แค่นี้แหละค่ะ เนี่ย นี่คือแห้งแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย